ความสุขของการที่พอได้วาดเรื่อยๆค่ะ มันเห็นการเติบโตการเรียนรู้ของเรา ต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่สามารถวาดเองได้ เป็นคนวาดตามแบบ แต่ว่าพอเราวาดเรื่อยๆค่ะ มันผ่านการที่ทั้งลากเส้น โค้ง ลบ มันเป็นภาพรูปร่างที่เกิดจากที่เราวาดเอง และเราเรียนรู้มันระหว่างทาง ซึ่งมันเลยเห็นแหละค่ะว่าอันนี้มันคือเกิดจากคำว่าวาดทุกวัน คือการวาดซ้ำๆทำไปเรื่อยๆ วาดจากในมือถือ ขีดขีดเขียนเขียน วาดแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย บางทีก็แบบตันแล้วจะวาดอะไรดีอ่ะเราแรกหาแบบหาสิ่งที่มีเรื่องราวของวันนั้น หรือเรามีแรงบันดาลใจค่ะ ก็คือวาดศิลปินค่ะ น้องมิวสิก บี เอ็น เค สี่สิบแปด เราวาดในวันเกิดของน้องมิวสิกน้องเขาก็มากดหัวใจ เป็นรูปวาดที่เราติดแท็กอวยพรวันเกิด โดยเฉพาะแคปชั่นเนี่ยค่ะ เขียนว่าทุกเสียงจากหัวใจได้ส่งไปถึงเธอ มันสุดจริงๆ คือแบบว่าคนที่เราวาดถึงเขารับรู้ได้มันดีจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งที่วาดอะค่ะ ก็เพราะว่าเฮ้ยมันมีความสุขมันชอบนะ โฟกัสแล้วมันสงบเหมือนค่อยๆไป ค่อยๆทำค่อยๆเขียน แล้วแบบมันรู้สึกดี เป็นภาวะที่มันเรียนรู้ณตรงตอนที่วาด ซึ่งแบบมันไม่สามารถบอกได้ การวาดรูปมันเหมือนชีวิตค่ะ สมุดหนึ่งเล่มที่รู้สึกว่าไล่มา มันคือชีวิตเรา ค่อยๆเปิดไปทีละหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความภูมิใจนะคะ มันคือเป็นความสุขที่รู้สึกว่าก็เก่งเหมือนกันนะเรา เราทำได้อะ